สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Pinyada Chumkasain นะคะ วันนี้นะคะจะพาสร้างตาราง Data Block นะคะ โดยเราก็ได้เพิ่ม พี แอล ซี เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะเข้าไปที่ program block ค่ะ แล้วก็ทำการ add new block ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะสร้าง Data Block ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ขอไม่เปลี่ยนชื่อนะคะ ก็จะเอาชื่อเดิมมาเลย แล้วก็ หรือว่าใครจะเปลี่ยนชื่อก็ได้นะคะ พอเปลี่ยนชื่อเสร็จแล้วกดตรง Data Block แล้วก็โอเคได้เลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภายในตารางของ Data Block นะคะ เราก็จะสร้าง Start กับ Stop เข้าไปในตารางค่ะ แล้วก็กดตรงข้างบนนะคะ ตามวิดีโอเลย มันมันถึงจะขึ้นเป็น ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่ง ให้นะคะ เสร็จแล้วเราจะสร้าง พี แอล ซี tag นะคะ เป็น M start นะคะ แล้วก็ M stop ค่ะ ตัวสุดท้ายจะเป็น M pump นะคะ ค่ะ ก็สร้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเปลี่ยนจาก I เป็น M ค่ะ ทั้ง สาม ตัวเลยนะคะ ค่ะ ต่อมาเราจะกดเข้าที่ main ค่ะ เพื่อที่จะทำการต่อวงจรใน main นะคะ เดี๋ยวเราจะหด พี แอล ซี tag ก่อนนะคะ ย่อให้มีขนาดเล็กนะคะ เพื่อที่จะลากไปวางใน main ค่ะ ก่อนที่เราจะลากนะคะ เราต้องวาง NO NC แล้วก็คอยก่อนนะคะ ตัวแรกจะเป็น NO ค่ะ ตัวต่อตัวต่อมานะคะจะเป็น NC ค่ะ แล้วก็ NC อีกตัวหนึ่ง ตัวสุดท้ายก็จะเป็นคอยนะคะ ส่วนบรรทัดต่อไปนะคะ เราจะวาง N O เข้าไปค่ะ เพื่อที่จะให้มีสถานะค้างของคอยนะคะ ค่ะ เราก็จะเริ่มลาก M start เข้าไปในตัวแรกเลยค่ะ ก็ลากไปตามวิดีโอเลยนะคะ ค่ะ เราก็ลากที่อยู่ใน P L C tag เรียบร้อยแล้วนะคะ เอ่อ ลืมสร้างไปตัวหนึ่งนะคะ ขอสร้างก่อนนะคะ ก็คือ N O อีกตัวหนึ่งนะคะ ค่ะ พอสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็วาง P L C tag เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะไปที่ Data Block ที่เราสร้างนะคะ กดย่อเหมือนกันเลยค่ะ ลากไปวางเลยค่ะ Start เราก็จะวางตรง N O N O นะคะ ส่วน Stop เราก็จะลากไปตรง N C ค่ะ ค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ขอจบการทำงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ